มาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของ Entertainment Update นะคะในช่วงนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องราวของแฟนคลับของหนุ่มรุจศุภรุจกันหน่อยนะคะหลายหลายต่อหลายคนคงจะได้เป็นเจ้าของอัลบั้มโรแมนติกรุจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็มีภาพบรรยากาศงานแถลงข่าววันเปิดอัลบั้มของนายรุจเนี่ยมาฝากกันด้วยนะคะไปติดตามค่ะ
หลังจากที่ทำงานเพลงอัลบั้มที่ 2 มานาน ล่าสุดนักร้องหนุ่มเสียงดีขวัญใจสาวๆ อย่างรุจศุภรุจเตชะตานนท์หรือรุจเดอะสตาร์4ก็ได้เลิกปล่อยอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มชุดที่ 2 ออกมาเอาใจแฟนคลับกันอีกครั้ง โดยใช้ชื่ออัลบั้มว่าโรแมนติกรุจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ยินดีมากครับ เพราะว่า เราใช้เวลาในการทำงานอัลบั้มนี้เนี่ยนานมากๆนะครับ ตั้งแต่ ประมาณน่าจะสักประมาณปีครึ่งได้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานในการที่จะเฟ้นหาเพลงที่ดีที่สุดนะครับ ที่จะมาประกอบในอัลบั้มนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยจนกว่าจิ๊กซอว์มันจะเต็มแบบนี้ก็ใช้เวลานานมากครับ ก็ดีใจครับที่สุดท้ายแล้วได้มีโอกาสที่จะปล่อยอัลบั้มที่ 2 มาครับผมเราค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องของการเลือกเพลงมากเพราะว่ากว่าจะได้ 12 เพลงนี้มาเนี่ยก็ใช้เวลาเลือกมาทั้งหมดแบบ เกือบ 20 เพลงได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีส่วนร่วมในการทำงานค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าไปดูเรื่องของเนื้อนะครับ แล้วก็การดนตรีอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือยังได้พี่ๆโปรดิวเซอร์ที่เก่งๆมากๆหลายๆคนมาช่วยงานครับผม มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในตัวเรานะครับ เราสามารถที่จะนำเอาความโรแมนติกซึ่งก็คือความรักนั่นแหละนะครับ มาเขียนเป็นเพลงนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาในมุมมองต่างซึ่งก็จะมีทั้งหมด 12 เพลง 12 มุมมองแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนก็ช้อปปิ้งฟังดูได้ครับผม
และหลังจากนั้นหนุ่มรุจก็ถือโอกาสออกมาเผยถึงสาเหตุ ที่ไม่ยอมตบปากรับคำแสดงละครเวที เหมือนกับเดอะสตาร์คนอื่นๆ ให้ได้ฟังอีกด้วยค่ะ
ก็มีคำถามมากขึ้นนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราเคยบอกไว้ว่าเราจะทำงาน ด้านอื่นบ้างนะครับ เมื่อเรา ปล่อยอัลบั้มแล้วก็เหมือนกับว่าคิดว่ามันประสบความสำเร็จที่สุดแล้วในการทำงานในด้านการร้องเพลง นะครับ แต่ทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยอัลบั้มที่2เนี่ยคือคุณถือว่าก้าวมาไกลแล้วนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าผมตอบเนี่ยผมจะบอกว่ามันก็เป็นเพียงก้าวก้าวหนึ่งที่เราต้องก้าวต่อไปนะครับ ในการเป็นนักร้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราพร้อมหรือยังที่เราจะไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับ ก็ มันก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เรายังรู้สึกว่าเราอยากจะทำเพลงเรายังมีอะไรหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำเช่น ยังไม่ได้แต่งเพลงเองแบบจริงๆอ่ะคือแต่งมาจากจิตใจเราจริง ๆ แล้วก็มาทั้งเพลงจริง ๆ แล้วก็ ยังมีอะไรหลายอย่างที่เรายังอยากจะทำครับ ก็เลยรู้สึกว่าก็นะรอดูกันต่อไปแล้วกันครับ
ที่แท้หนุ่ม Ruj เขาก็อยากทุ่มเทให้กับงานที่รักอย่างการร้องเพลงโดยขอใช้เวลาทั้งหมดสร้างสรรค์ผลงานเพลงที่ดีออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันอย่างคุ้มค่าก่อนในตอนนี้ค่ะส่วนเรื่องงานแสดงถ้ามีจังหวะที่ดีอาจมีโอกาสได้เห็น Ruj เล่นละครค่ะ
ยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามผลงานเพลงนะคะของนาย Ruj เขารวมถึงมิวสิกวิดีโอนะคะได้ทางเนี่ยแหละช่องของเรานะคะ Acts Channel นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ารักกันจริงๆนะต้องอย่าลืมนะอุดหนุนอัลบั้มด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงดาวน์โหลดค่ะได้นะคะเพลงของ
ดาวน์โหลด ค่ะ
Ruj ค่ะดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1230020